I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ลิเลน่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเซตไอเทมที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมคือเซตดาบคีนะครับโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมพอเซตไอเทมเซตเนี้ยคือผมพูดไปตรงนี้นะครับว่าผมจะไม่เล่นเซตนี้อีกจะไม่ทำเซตนี้อีกนะครับผมเพราะว่าเซตนี้คือมันไม่ใช่เลยอ่ะ มันไม่ใช่เซตที่ดีสำหรับลิเลน่าเลยสำหรับดาบคีเนี่ยเป็นไอเทมที่แบบ ประโยชน์ที่ออกมาราคา 2,000 อ่ะแต่ได้ประโยชน์แค่ประมาณแบบ 20-30% อ่ะผมให้เต็มที่ 30-40% แค่นี้เลย เราเอาแค่คุณสมบัติคีแล้วก็ความเสียหายคีแค่นั้นน่ะส่วน status พลังโจมตีอ่ะคือเราเอาไปใช้ไม่ได้เลยเว้ยทุกคนคือผมคิดว่ามันเป็นไอเทมที่ไม่ควรออกกับลิเลน่านะครับผมใครที่จะอวยไอเทมชิ้นนี้ก็อวยไปนะครับแต่ผม ถ้าที่ผมลองเล่นมาแล้วเนี่ยมันเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคือ late game มาเนี่ยคือมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะว่า late game ผมเนี่ยเล่นลำบากมากนะครับผมถ้าเกิดผมออกตัวแข็งมาหรือไม่ผมไปออกกระทาดูดเลือดเนี่ยมันเล่นง่ายกว่านะครับผมหรือถ้าอยากได้แรงๆจริงๆอ่ะผมว่าไปออกเป็นดาบไม่ใช่ดิเป็นสมุดเขียวนะครับผมแล้วก็เป็นดาบแซดนะครับดาบสไวฮันเดอร์จะได้ damage ที่ดีกว่าดาบคินะครับผมลองให้แล้วนะดาบคินี่โคตรไม่ work เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ลิเลน่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นลิเลน่าเซตคินะครับที่หลายๆคนเนี่ยขอเข้ามานะครับผมแล้วผมก็เคยพูดไปด้วยนะว่าผมจะเล่นลิเลน่าเซตนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าเซตคิเนี่ยจะโหดไหมนะครับ โอเคก่อนอื่นลิเลน่าเป็นตัวที่ทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับลิเลน่าไม่ใช่ตัวที่เก่งต้นเกมนะครับก่อนที่มันจะเก่งต้นเกมจะเล่นได้จริงเนี่ยก็ต้องรอเวล4นะครับผมและตอนนี้อาญาได้ขโมย creep ผมไป1ตัวแล้วนะครับผมก็น่าจะเอาพลังแฝงค่า creep มานะครับผมก็เลยไม่เวล2เลยครับผมก็จะเดินเหงาๆนะครับคือเดินเวล1นี่คือเหงาจัดนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไป สะกิดยอสักหนึ่งทีนะครับถือว่าเดินมาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวนะครับผมก็เอาไป1เจ็บนะครับผมแค่นี้แล้วก็เดินกลับเลนเราเรียกว่าใส่เรานะครับผมสตาร์ทไม่โดนด้วยก็วิ่งยาวนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจนะครับเรากลับมาเคลียร์เลนของเราก่อนดีกว่านะครับผมเราต้องการเวล4นะเล่นลิเลน่านะครับเพราะว่าถ้าเวลเอ้า skill ไปไหนวะน่ะ <laughs> ถ้าลิเลน่าไม่เวล4ก็คือยังไม่เก่งนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะ คีร่าฟาร์มอะไรมาโอเคคีร่าฟาร์ม red มานะครับผมถ้าอย่างนี้ผมเวทตัวเล็กเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปล้าตัวเล็กเขานะเขาน่าจะตีตรงนี้นะครับเอาให้แบบเลือดเหลือสัก1,000อ่ะเอ้ยผมถึงปะโอเคถึงนะครับผมก็ได้มา72 บาทนะครับโอเคเขาน่าจะตอนนี้เขาน่าจะระวังตรง red ละเขาน่าจะลากนั่นไงเขาลากหลบจริงด้วยนะ ผมต้องเดาอ่ะทุกคน ลองดูแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่นะครับผม โอเคไม่เป็นไร เดินกลับกลางแบบระวังหน่อย ฝั่งนู้นเนี่ยใคร roam ไม่รู้นะ <laughs> ทำไมมันเดินคู่กันวะทำไมมีลิง <laughs> ทำไมมีลิงกับเอนโซ่วะโอ้รอเลี้ยว roam เหรอ เฮ้ยอะไรวะนะผมงงวะ มีลิงเอนโซ่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม <laughs> ตลกดี โอเคไม่มีอะไรนะครับผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับต้นเกมก็พยายามวิ่งฟาร์มไปก่อนนะครับผมพอรอให้มันได้ Boomstick ก่อนนะมันจะถึงจะเริ่มมี damage แบบจริงจังนะครับผมตอนนี้คือ damage มันยังไม่ค่อยจริงจังอ่ะdamage มันยังน้อยอยู่นะครับเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยดึงคอเสื้อจังเลยอ่ะ โอเคถอยมาก่อนนะครับ พยายามเคลียร์ creep กลางให้ได้นะครับผม ตรงนี้มีใกล้กันอยู่นะครับผม stun ดักปั้งเรียบร้อยนะครับโอ้โหอย่างเจ็บ ulti มานะครับกระโดดเข้าไปข่วน ไม่ได้เขาตายไปแล้วข่วนตัวนี้ก็ได้จุบจุบบอลไปเข้าไปหน้าเต็มๆนะครับผมแปลงร่าง 2-1 เข้าไปเรียง skill โคตรเดย์ช็อตนี้ เอนโซยังไงน่าจะเก็บได้นะครับผมโบ๊ะเข้าไป1ทีนะครับผมโอ้โหช็อตนี้ผมน่าจะ triple kill เลยปะ โอ้โหช็อตนี้ จ่าย skill ดีจัดเดล่าตัวนี้เล่นดีเกิน <laughs> ชมตัวเองก็ได้เหรอ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะลิงอะไรละลิงเอาบอลไปดิสู้นะ สู้นะเอาไป1ชุดตั้มระเบิดไปหัวยุบบอกเลยช็อตนี้กลับบ้านก่อนเพื่อนอายะ จังหวะนี้นะครับผมจะให้ดูทำไมผมถึงไม่เดินกลางนะครับเพราะว่า YO เนี่ยไปรับ wave กลางนะครับเราก็ต้องไปรับ wave บนแทน YO เนี่ยเหมือนว่าเรา trade wave กันเนี่ยแหละจะเป็นปัญหาที่หลายๆคนว่าทำไมมันจนนะครับเวลาทุกคนกลับบ้านมันจะมีคนมาแย่ง creep กลางเว้ยเราก็ต้องไปเอาเลนอื่นนะครับผมเนี่ยเห็นปะเราก็เท่ากับว่าเราได้ wave กลาง1 wave นะครับถึงแม้ว่าจะได้ EXP ที่น้อยกว่าเงินที่น้อยกว่านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร อุ้ยยอมมันผลักผมนะทุกคน อุ้ยผมอันตรายเนี่ยถ้าคีร่ามันโฟกัสผมอะ โอเคมันไม่โฟกัสผมนะครับผม ถอยยาว เรามี Boomstick แล้วนะครับผมอาญามาขี่คอเราแล้ว1ทีและผมยังไงผมเคลียร์กลางก่อนนะครับผม ระวังป่าซ้ายมากเลยนะครับป่าซ้ายต้องระวังนิดนึงโอเคคีร่าอยู่บนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเดินลงไป gank ลิงนะครับผม ไม่สิผมจะลงไปรับ wave ล่างดีกว่านะครับคงไม่เอาเขานะลองดูนิดนึงนะครับผมไม่ไหวนะเขามีเอนโซด้วยนะครับเราไม่อยากตามสุดนะไม่อยากโดน shutdown ด้วยนะครับผมก็แค่มารับ wave ให้แบทแมนนะครับแบทแมนเกมนี้เป็นแบทแมน offlane นะครับผมโอ้โหหันษาสุดๆแมตช์นี้ ฝั่งนู้นก็รอเลี้ยว roam นะครับผมแล้วก็แย่งกัน off ป่ะผมไม่รู้นะ อะไรแย่งกัน off เหรอเป็นหนึ่งชุดเด้แย่งกัน off อะ <laughs> ทีมปวดหัวจัดผมบอกเลยเจอคนแบบนี้เข้าไป รอเลี้ยวกระโดดเข้ามาเปิด ulti มานะครับผมก็ถอยดิผมก็ไม่สู้นะครับผมเอาไปหนึ่งชุดก็หนึ่งเจ็บอะ คือลอเลี้ยวเป็นตัวหนึ่งที่สู้กับลิเลียน่ายากนะครับ เพราะว่าลิเลียน่า skill มันไกลนะถ้าเกิดเราไม่พลาดกระโดดเข้าไปแบบ skill ไม่โดนจ่าย skill ว่าวนะครับผม ลาดได้ปะ เฮ้ยเขาเลือกที่จะไม่เอาเลยนะครับผมคือไม่ฝืนนะ รอเลี้ยว ไม่ได้นะครับผม โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้กดดันคือเขาเคลียร์ช้าอย่างนี้เราได้เดินก่อนนะครับโอ้โหแบทแมนไป ward blue มาได้ด้วย แบทแมน slow ให้เรานะครับเราเลี้ยวกระโดดแล้วอย่างเงี้ยได้นะครับผมเนี่ยเรียบร้อย ต้องรอให้เขากระโดดอ่ะคือ skill ที่เขาจะหลบเราได้คือ skill กระโดดนะครับรอเลี้ยวนะ เราก็แค่รอให้เขากระโดดแล้วเราก็ค่อยจ่าย skill นะครับผมประมาณนั้นวิธีสู้กับรอเลี้ยวนะครับ นี่นะลิงน่าจะอยู่แถวนี้นะครับต้องระวังตัวนิดนึงนะครับผม ตรงนี้มีปะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะรอลิงเคลียร์บนนะครับแล้วก็จ่าย skill ไปชุดหนึ่งนะครับผม น่าจะได้นะครับสวยโอ้โหโคตรแรงตอนนี้ผมมี Boomstick แล้วไง อย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดเรามี Boomstick แล้วเนี่ยคือ damage เราแบบจะจัดมากนะครับเรารอ skill 2นะผมจะเอา ยอนนะครับผมโอเค skill 2เรา cooldown มาช้าไปหน่อยนะครับถ้าเมื่อกี้นี้มี skill 2เนี่ยผม combo ชุดเดียวร่วงนะ แต่ว่าผมไม่มีอ่ะก็ combo ไม่ตายนะครับผม ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกจะเป็น Apocalypse ก่อนนะครับผมจะออกดาบคีเป็นชิ้นสุดท้ายนะเพราะว่าออกมาเร็วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ status จากดาบคีเราออกมาแค่เอาอัตราคีแล้วก็ความเสียหายคีแค่นั้นนะครับผม เราก็แค่แบบตีไล่จิ้งจอกให้มันติดคีแค่นั้นนะครับ ผมมองว่าเป็น item ที่ไม่ค่อยดีนะครับผม ดูดิรอเลี้ยวตัวผมไปนะ2 skill เลือดหายไป 60% นะครับ <laughs> เป็นตัวหนึ่งที่แพ้ทางเรามากนะครับเขาไม่เดินเส้นนี้นะเขาก็ระวังตัวนิดนึงนะครับ แบทแมนมายืนรอเคลียร์นะครับผมไม่ใช่ดิยืนรอดูดนะครับไม่เป็นไรนะครับผมก็แบ่งเพื่อนไป ชิวๆนะครับ การที่เพื่อนมา tag wave อย่าไปซีเรียสนะครับถ้าเกิดเราอยู่ด้วยนะแต่ถ้าเพื่อน take เนี่ยอันนี้ต้องซีเรียสนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ wave นะ <laughs> แบบเดินบนเราก็ไม่มี wave เดินล่างก็ไม่มี wave wave กลางก็โดน take ไปอีกนี่คือซีเรียสมากนะครับผมเงินเราจะหายไปแบบเกือบ300 บาทนะครับเงินแบบของก็จะช้านะครับผม แต่ถ้ามีเพื่อนมา tag อย่างเงี้ยคือไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับ เราต้องไปปิดลิงนะ จุ๊บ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 บอลไม่ออกไอตัวนี้มันเหยียบผม เอาอีกหนึ่ง combo แบบเล่นสุดจ่ายสุดอะ น่าจะต้องกลับโอเคเรากลับบ้านก่อนก็ได้นะครับผม เราต้องไปรับ wave บนนะเพราะว่าไวโอตายนะครับผม ได้ปะอ๋อ ผมหน่วงๆว่ะทุกคน skill ไม่ไปนะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็นที่เน็ตนะครับผม เน็ตช่วงเนี้ยคือ ช่วงเย็นอะเน็ตไม่ค่อยดีเลยนะบ้านผมอะ เฮ้ยผมได้นะ โอ้โหเกาเข้าไปดิเป็นข้อเกาเป็นข้อ โคตรแรงตอนนี้คือเงินผมรวยมากผมฆ่าไป7 kill แล้วอะ โหเกมนี้ผมมาดีจัดเลยนะเฮ้ยอะไรอะมาดิ มันหนีว่ะมันหนีว่ะ บอลตะถางไป ถ้าเขากันป้อมเขาตายเนี่ยเรียบร้อยเขากันป้อมนะครับเราก็จัด combo ให้เลย งามๆจัด combo แบบงามๆนะครับผม อยากกันป้อมมากๆนะ ต้องตายไปแลกด้วยชีวิตนะครับ ตอนนี้เราเดินเกมแบบใส่ได้เลยนะเพราะว่าเงินเรานำของเรานำมากนะครับผมฆ่าไป8ตัวนะครับผมตาย0 assist 0นะครับโอ้โหโคตรนักฆ่าเลยเกมนี้ นี่เราคือ assassin หรือเปล่าไม่น่าใช่ mage แล้วนะน่าจะเป็น assassin หรือเปล่า เราเรียกน่าอยู่แถวนี้นะครับผม ถอยแบบ ไกลๆหน่อยอยากคืออยากแย่ง blue นะ <laughs> เอาดิลิงเอามาดิลิงก็มาดิลิงก็มาดิลิงกระโดดใส่แล้วแบบลิงเรื่องนี้คือไม่กลัวเลยอะ ของเยอะจัดนะครับผม ลิงนี่ก็แค่แบบสัตว์ป่าทั่วไปอ่ะก็แค่สัตว์กินพืชนะครับผมไม่ใช่สัตว์กินเนื้อนะลิงในตอนนี้ แต่ถ้า late game ก็หนักอยู่นะครับผมพอโดนลิง combo เดียวตายได้นะครับ late game นะ เหมือนเราบวกดีกว่านะครับผม ใจเย็นนะเราเรียกมันไปปะเราเรียกมันกระโดดไปแล้วว่ะ ผมไม่รู้ว่าเขา flicker หรือเขากระโดดธรรมดาไม่ชัวร์เหมือนกัน ผมก็ต้องระวังเขาเหมือนกันนะเลือดแค่นี้ผมโดนเขาสวนตายได้นะรอเลี้ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยไอตัวนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โห หลายทางสุดๆ flicker เลยแล้วกันเอาชัวร์นะครับ เราได้แค่การ wave กลางอ่ะผมช่วยได้แค่นี้นะครับผม โอเค เงินเราเยอะมากเงินนำแบบสุดๆอ่ะ โดนไปดิ skill หนึ่งที โอ้ยเพื่อนช่วยกันหน่อย โอ้โห ต้องกลับบ้านอีกแล้วปะเนี่ย โอ้โหเพื่อน <laughs> ผมจะต้องกลับบ้านอีกปะเนี่ยกันกลางทีโคตรเจ็บเลยมันมารวมกันเยอะจัดนะ ผมเพิ่งเห็นว่าป้อมเราไปหมดแล้วว่ะ ได้อยู่เฮ้ยใจเย็นคีล่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหแรงอยู่นะก็แรงอยู่นะก็ขอจ่าย damage ฝากไว้หน่อยแล้วกันแล้วก็กลับนะครับ อ๋อเกมเราโดนบีบว่ะทุกคนเราไม่ได้ป้อมว่ะ คือเกมนี้คือเหมือนผมไล่ฆ่าไล่บี้อยู่คนเดียวว่ะแต่ว่าเพื่อน ร่วมทีมผมเขาไม่ไหวว่ะ นี่เนี่ยเอาไปหนึ่งชุดนี่โคตรแรงเลยนะตอนนี้คือตัวผมนี่แรงมากนะ แต่ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ มาดิเฮ้ยเอาเปล่า ลิเลียน่าเถื่อนจัด <laughs> ขอบคุณครับ เล่นโหดเหมือนโกรธอะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยปัญหาคือเราจะดันยังไงวะ พื้นที่เล่นเราคือน้อยมากเลยนะทุกคน คือแบบดูป้อมฝั่งนู้นดิอยู่ครบอะคือเหมือนว่าเกมเรานำนะแต่ทำไมป้อมมันแบบ มันไม่มีคนดันอะคือแบทแมน offlane ก็เป็นตัวที่แบบวิ่ง gank แบทแมนไม่ใช่ตัวทำเลนอะซึ่งตอนนี้คือผมน่าจะต้องไปทำเลนเองแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าผมไม่อยู่เพื่อนจะบวกกันไหวหรือเปล่าดิ โอเคก็เหมือนจะไหวอยู่นะครับ เวเลสจริงๆคือเวเลสก็ทำเลนได้นะเวเลสเดินกับอาญาแล้วก็แบบทำเลนไปเลยอะ โอเคเรามาสู่ item ชิ้นต่อไปนะก็คือดาบคีนะครับผม เอาไปหนึ่ง combo ก่อนเอาไปหนึ่ง combo ก่อนนะ คีล่า เลนบนนี่คือมีไอลิงอยู่นะไอลิงนี่ดันไม่เลิกเลยว่ะทุกคน ดูดิมันเอาป้อมบนเราอีกแล้วว่ะ ถ้างี้ผมต้องเอาป้อมล่างว่ะ ถ้าผมเอาได้นะ รอดักก่อนหนึ่งคนปะเผื่อมีคนมานะ คีล่าโผล่กลางถ้างี้อ๋อเอนโซโผล่บนอีกคนหนึ่งถ้างี้คือผม ตีล่างเลยแล้วกัน น่าจะไหวนะครับผมโอเคไบโอฆ่าคีล่าได้ด้วยนะครับผม ก็สวยอยู่นะถ้าฆ่าได้อย่างนี้แล้วได้ป้อม ผมเอาถ้าเอาเขาตายเราเอาอันนี้ได้นะ รอเขากระโดดแต่เขาหลบ stun ผมได้ โอ้โหมันอึดจังวะคือมันหลบ stun ผมได้เว้ยเมื่อกี้เนี่ยผมรอเขาโดดอะนะ รอเลี้ยวอ๋อมันออกมันเป็นรอเลี้ยวออกของลมแทงแล้วออกกันเวทด้วยนะครับมันเลยอึดนะ ลิงอยู่ในนี้ว่ะทุกคน ไม่ทันนะครับผม เริ่มมีปัญหาแล้วกับลิงตอนเนี้ยไม่มีคนจับลิงแล้วว่ะทุกคน คือผมสู้ลิงยากว่ะ ผมโดนลิง combo เดียวตายแหละ ช่วย report เอนโซ หน่อยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเอนโซกับลิงนี่คือใครเป็นคนผิดนะ ผมไม่รู้ว่าจริงๆคือมันต้องยอมกันนะแต่ไม่ยอมกันก็เยอะนะใน rank อะแบบ อยากเล่นอะไม่ยอมอะไรประมาณนั้นอะ เฮ้ยสวยว่ะแบทแมนมันไปฆ่ายอนมาได้อะ คีล่าผมไปปิดทันปะผมน่าจะไปปิดทันนะ น่าจะถึงนะครับ โอ้โห เจอลอเลี้ยวว่ะทุกคน โอ้โห รอดยากว่ะ ไม่มี skill ด้วย ฮึบ โอ้มกดแหวนไล่ด้วย โอเค มอบ แม่งเอ้ย คือดาบคิมันทำให้ผมเล่นยากว่ะ late game อ่ะ ผมไม่มี item ป้องกันตัวเองเลยอ่ะ ผมเสี่ยงสุดๆอ่ะ อ๋อ ตุย โดนคีล่า solo queue แม่งแรงอะดิ คือถ้าเป็นตัวแข็งนี่ผมรอดนะ หรือไม่ก็เป็นดูดเลือดก็ได้ แต่เกมนี้ยังไงก็ต้องเป็นตัวแข็ง นะครับผม สถานการณ์ลำบากแล้วทุกคนตอนนี้ เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ผมก็มันมาอีกแล้วใจเย็นเพื่อน ฮึบอ๋อ เฮ้ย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 เบาเบาเบาลูก โอเค นี่ผมต้องกลับบ้านอีกแล้ว ผมขายดาบคิทิ้งได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าขายดาบคิมันก็ไม่ตรงกับคอนเซปต์คิคลิปนี้อีก เฮ้ย ดาบคิเจ้าปัญหา จริงๆ <laughs> อย่าเพิ่งเคลียร์กลางดิ โอ้ย เอาไงเดี๋ยววันนี้ผมจะดันเลนก็ดันลำบากว่ะทุกคน solo queue ไปเพื่อนสวย ต้องงั้นดิวะ แบกหน่อย ขอแล้วกันไอ้นะ ดันล่างดีกว่า เฮ้ย ถ้า นายมาอยู่กับเรา เราอาจจะไม่ตายนะเพื่อน มาอยู่กับเราได้ไหม เราไปดันคนเดียวก็ได้ เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจ คือผมต้องเอาบูทออก ถ้าผมเอาบูทออกนี่ก็แบบวิ่งช้าอีกนะ บูทออกนี่ก็หนักอยู่นะ ถ้าเอาบูทออกอะ ตอนนี้ score kill ไม่มา มีสกอร์ตายมาเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน ผมโดนทั้งคีล่าโดนทั้งลิงเลยว่ะ ตอนเนี้ย ไอ้ล้อเลี้ยวตัวนี้อีกตัว ผมสู้ไม่ได้ มันออกกันเวทอะผม combo ชุดเดียวไม่ตายอะหนีดีกว่า ซื้อนะ ถือว่าซื้อ skill นะครับ เพื่อนเรากำลังจะจบว่ะทุกคน แล้วก็ตีป้อมล่างดิ จึ๊บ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 เฮ้ย เกมกำลังจะจบว่ะทุกคน เราเลี้ยวไปนะ จบเกมปะเนี่ย สวยครับเพื่อน <laughs> แล้วผมก็ผ่านพ้นไปได้นะครับสำหรับเกมนี้ ดาบคีผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยว่ะทุกคน <laughs> ก็ GG ครับผม เรามาดูกันว่าเราจะได้ MVP หรือเปล่านะครับผม เราตายเยอะนะ ช่วงท้ายเกมอะแต่ว่าต้นเกมเราทำไว้ดีอยู่นะครับ ก็ได้เหรียญเงินนะครับ ก็ได้ที่1นะครับผม MVP นะ damage ที่ทำไป 36% ไม่ใช่ดิ 26% นะครับ รับ damage ไป 20% เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห รับเยอะจัดเลยนะ ก็ผมจะมาสรุปเซตดาบคินะครับผม ผมมองว่าเป็นเซต item ที่ไร้ค่านะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะ คนที่กำลังแบบอวยเซตนี้อยู่เนี่ย คือผมอวยไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคนสำหรับดาบคิกับลิเลียน่านี่คือแบบ โคตรไม่ใช่อ่ะ คือผม คือผมจะอวยว่าเกมนี้คือผมชนะนะผมจะอวยว่าเฮ้ยผมออกดาบคีมามันทำให้ผมชนะดาบคีโหดมากเลยอาจจะตั้งชื่อคลิปอาจจะทำปกให้แบบมันดูน่าดูนะครับผมให้แบบดึงดูดหรือ อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมว่ามันดูหลอกลวงอ่ะคือไอเทมดาบคีอ่ะใจเย็นนะเพื่อนไอเทมดาบคีอ่ะ มันไร้ประโยชน์กับลิเลียน่ามากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมพูดตรงๆนะคือผมไม่แบบ ไม่อวยอ่ะผมก็อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปอ่ะ คือได้อะไรดีๆกลับไปอ่ะไม่ใช่มาดูแล้วเอาเซตไอเทมนี้ไปใช้แล้วแบบไม่มันเละอ่ะคือผมยังเละเลยนะ late game คือเล่นไม่ได้เลย คือดาบคีเลยคือไม่ได้ตีใครเลยเอาเจอคีล่า combo ไปชุดเดียวตายเจอลิง combo ไปชุดเดียวตายสู้เราเร็วก็ไม่ได้นะครับผมคือตัวแข็งอ่ะเกมนี้โคตร work นะครับตีกว่าดาบคีมากนะครับผมคือ ผมทำคลิปอ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากหลอกลวงคนดูนะคือผมไม่ค่อยอยากทำคลิปที่เรียกเอายอดวิวนะครับผมส่วนมากคลิปที่ผมทำเนี่ยคือคลิปที่ใช้งานได้จริงเอาไปลง rank ได้จริงนะครับตัวที่ผมทำฮีโร่ที่ผมทำหรือเซตไอเทมที่ผมเล่นเนี่ยคือมันจะเอาไปใช้งานได้จริงนะครับผมเวลาที่เราเอาไปลง rank เนี่ยคือใช้ได้จริงเลยทุกคนก็แค่อาจจะเอาไปประยุกต์ อาจจะเอาไป ปรับอะไรนิดหน่อยนะครับผมให้มันเข้ากับตัวของผู้เล่นนะครับผมสำหรับเซตไอเทมดาบคีนี่ผมบอกเลยนะว่า ไม่ผ่านนะครับผมเซตนี้คือผมจะไม่เล่นอีกต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ